สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา สวัสดีหน้าฝนนะครับผมที่ชัยภูมิตอนนี้หมอกกำลังเริ่มลงเต็มแล้วเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเริ่มจะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้พม่าซึ่งเป็นตัวที่หายากอีกหนึ่งตัว นะครับผมสำหรับเอื้องมัจฉานุเผือก งานกอสวยสามกิโลกว่านะครับผม มัจฉานุจะค่อนข้างหายากกว่าม่อนไข่นะครับผมทรงไม้จะเป็นไม้เหลี่ยมอ่ะ ลำจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมก้อนนี้สามกิโลกว่านะครับผมมัจฉานุขาวเผือกนะครับผม ฟอร์มสวย นะครับผมรากสมบูรณ์นะฮะกอใหญ่กอนี้งานกอแบบนี้จะค่อนข้างหายากครับผมแบบนี้ยิ่งเป็นสีขาวเผือกอยู่แล้วค่อนข้างหายากนะครับผม กอนี้ สี่พันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมสำหรับเอื้องมัจฉานุเผือกกล้วยไม้ป่าแท้พม่าค่อนข้างหายากนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์นะครับผมหรือโทรมานะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ไอ ดี ไลน์ก็ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยเช่นกันเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมจัดจำหน่ายส่งให้ท่านมีบริการเก็บปลายทางนะครับผม ใครสนใจนะครับผมสอบถามเราได้นะครับผมมีสินค้าตลอดครับผมสามารถหาให้ท่านได้ทุกชนิดนะครับผม มัจฉานุเผือกตัวนี้เป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับชอบร่มรำไรนะครับผม ในส่วนของปุ๋ยผสมก็จะเป็นสูตรเสมอ ยี่สิบ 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 ปุ๋ยเกล็ดนะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักก็จะอ่าใครที่ซื้อกล้วยไม้ไปก็รบกวนฉีดนะครับผมตัวป้องกันเชื้อเชื้อราหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตกหนักนะครับฝนฝนมีค่าเป็นกรดอาจจะทำให้กล้วยไม้เป็นเชื้อราและเน่าตายได้เพราะไม้อมน้ำนะครับผม ใคร อ่าฉีดปุ๋ยก็ไปซื้อตามร้านปุ๋ยเลยสูตรเสมอ ยี่สิบ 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 ปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำฉีดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับผมจะทำให้กล้วยไม้ไม่ไม่เป็นเชื้อรารากเดินเร็วนะสำหรับใครที่เอากล้วยไม้ไปปลูกใหม่นะครับผมแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตรวมถึงเร่งดอกบำรุงลำต้นด้วยนะครับผมสูตรนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับผมตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปเลยนะ สำหรับมัจฉานุเผือกกอนี้นะใครสนใจนะครับผมกอนี้ สี่พันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางนะโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยครับมัจฉานุเผือก